ทนาย วันนี้มาศาลอะไรคะ
มาศาลล้ม
เอ่อ มาคดีอะไรคะ
คดีล้มละลายนี่มาศาลล้ม
คนที่โดนฟ้องล้มละลาย มีใครบ้าง
มีสองคน คนที่หนึ่งก็คือนิติบุคคล ถ้ามีหนี้เกิน
คนที่สองคือ
สองล้านบาทอ่ะ ถ้าบุคคลธรรมดาเนี่ยหายใจแฟบๆเนี่ยนะ ถ้ามีหนี้แค่หนึ่งล้านบาท ไปเปรียบเทียบกับทรัพย์สิน มีทรัพย์สินหรือเปล่า ถ้ามีหนี้สินมากกว่าทรัพย์สิน เกินสองล้านอ่ะเกินหนึ่งล้านอ่ะถูกฟ้องล้มได้ ไอ้ส่วนทรัพย์สินอ่ะเขาดูเฉพาะโฉนดที่ดินเป็นหลัก
อ๋อ แล้วแล้วเหมือนการบินไทยอย่างเงี้ยค่ะ ที่ว่า เออเขาได้ยื่นคำร้องขอฟื้นฟูกิจการอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ยื่นอะไร อ๋อฟื้นฟูกิจการอ่ะต้องมีเจ้าหนี้หลายคนหรือเจ้าหนี้คนเดียวรวมกันอ่ะ ลูกหนี้ต้องเป็นหนี้ไม่น้อยกว่าสิบล้าน
อ๋อ
ก็ยื่นคำขอรับชำระหนี้
อ๋อ อันนี้ก็เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะคะเดินออกจากศาลล้มละลายค่ะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่มีอะไรก็ถามมาทางนี้
ค่ะ
แค่นี้แหละ
ขอบคุณค่ะ